สวัสดีค่ะ ช่วงพี่ขวดเข้าครัววันนี้นะคะ เราจะมาทำเมนู ปีกไก่ทอดน้ำปลาพร้อมน้ำจิ้มแซ่บค่ะ สิ่งที่เราต้องเตรียมในวันนี้นะคะ เราจะใช้ปีกไก่ในส่วนของปีกกลางค่ะ แป้งทอดกรอบ และที่เห็นอยู่นะคะ หอมแดง ผักชีซอย น้ำมะนาว ตรงนี้เราจะทำน้ำจิ้มค่ะ พร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ เรามาเริ่มทำน้ำจิ้มกันก่อนนะคะ เราจะใช้พริกป่นค่ะ อันนี้ก็ตามชอบนะคะ วันนี้เราจะใช้ประมาณ สองช้อนชาค่ะ ถ้าใครชอบเผ็ดกว่านี้ก็จะเพิ่มมากกว่านี้ก็ได้นะคะ ตามด้วยน้ำตาล สองช้อนชาเช่นกันค่ะ น้ำมะนาว เราจะใช้ สองช้อนโต๊ะนะคะ ตรงนี้นี่ขึ้นอยู่กับความชอบเลยนะคะ รสชาตินี่ตามชอบเลย แต่ว่าเครื่องปรุงก็ประมาณนี้ค่ะ เสร็จแล้วต่อด้วยน้ำปลานะคะ เราจะใช้ สามช้อนโต๊ะค่ะ คนให้เข้ากันนะคะ พอเข้ากันดีแล้วนะคะ ให้เราเติมน้ำมะขามเปียกนะคะ ลงไปประมาณสักหนึ่งช้อนชาค่ะ คนให้น้ำตาลละลายก่อนนะคะ แล้วก็ชิมรสชาติได้เลยค่ะ ถ้ารสชาติโอเคพอดีแล้วก็ให้ใส่หอมแดงซอยลงไปค่ะ ตามด้วยผักชีนะคะ นี่ค่ะ เพียงแค่นี้เราก็จะได้แล้วนะคะ น้ำจิ้มแซ่บของเราค่ะ ทานกับปีกไก่ทอดน้ำปลานี่เข้ากันสุดๆเลยนะคะ มาค่ะ เดี๋ยวเราก็มาเริ่ม ปรุงรสไก่กันค่ะ ค่ะ ปีกไก่ที่เห็นวันนี้นะคะ เราใช้ทั้งหมด ยี่สิบห้า ปีกนะคะ ก็จะปรุงรสด้วยน้ำปลา สามช้อนโต๊ะค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ก็ให้เราใส่พริกไทยป่นลงไปตามชอบเลยค่ะ แล้วก็คลุกเคล้าให้ทั่วเลยนะคะ ให้น้ำปลาเขาซึมเข้าไปในเนื้อไก่ให้มากที่สุดค่ะ เมื่อคลุกเคล้าเข้ากันดีแล้วนะคะ ตามด้วยแป้งทอดกรอบค่ะ ค่อยๆใส่ก็ได้นะคะ จะได้รู้ว่ามันมากไปน้อยไปนะคะ อันนี้เราไม่จำเป็นที่จะต้องหมักไก่ไว้ก็ได้ เพราะว่าเราคลุกเคล้าเนี่ยเราใช้เวลาค่อนข้างนานพอสมควรนะคะ เพื่อให้น้ำปลาเขาซึมเข้าเนื้อไก่ มันก็เท่ากับเป็นว่าเราหมักไปอยู่แล้ว เพราะที่เราคลุกเคล้าเมื่อกี้ก็ประมาณ ห้านาที สิบนาทีได้ค่ะ เนี่ยนะคะ ถ้าดูว่าแป้งน้อยเกินไปก็ให้เราเติมลงไปได้ค่ะ เราเอาแค่พอให้แป้งเขาเคลือบเคลือบไก่ก็พอนะคะ มันจะได้ไม่หนาเกินไป เวลาทานมันจะอร่อยกว่าที่ไก่ที่เคลือบแป้งหนาๆค่ะ นี่นะคะ หลังจากที่เราคลุกเคล้าเขาแบบนี้นะคะ นวดนวดเขาไปด้วยนะคะ เพราะว่าตัวน้ำปลาก็จะได้ซึมเข้าเนื้อไก่ไปอีกนะคะ เนี่ยนะคะ พอเรา นวดดูแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ ให้ดูแป้งจะเคลือบไก่ประมาณนี้นะคะ ก็ถือว่าโอเคแล้ว เดี๋ยวเราไปเริ่มทอดกันเลยค่ะ ตั้งกระทะนะคะ เทน้ำมันลงไปกะว่าให้พอท่วมๆไก่นะคะ ไม่ต้องกลัวถ้าเกิดว่าน้ำมันเหลือเนี่ย เราสามารถเก็บไว้ใช้ได้อีกนะคะ ถ้าเราทอดตามวิธีแบบนี้นะคะ ก็คือตอนแรกเนี่ยให้เราตั้งน้ำมันรอให้น้ำมันร้อนก่อนเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะปรับเป็นไฟกลาง เราจะใช้ไฟกลางในการทอดค่ะ พอน้ำมันร้อนแล้วนะคะ ก็ให้เราปรับเป็นไฟกลางได้เลยค่ะ แล้วก็นำไก่ลงทอดได้เลย เราจะใช้ไฟกลางในการทอดนะคะ ช่วงแรกที่ลงกระทะไปจะปล่อยให้เขาเซตตัวก่อนนะคะ ยังไม่ต้องไป ขยับอะไรเขา เดี๋ยวรอให้เขาเซตตัวแป๊บนึง แล้วเดี๋ยวเราก็ค่อยขยับขยับเขาค่ะ พอดูว่าไก่เขาเริ่มเซ็ตตัวนะคะ ให้เราแยกแยกเขาออกจากกันเวลาที่เราทอดมันก็จะได้ไม่ติดกันนะคะ ให้เขาแยกเป็นชิ้นๆแบบนี้ค่ะ พอดูว่าไก่เป็นสีเหลืองทองแล้วนะคะ ก็ให้เรากลับด้านได้เลยค่ะ แล้วก็ทอดต่อไปนะคะ พอได้เป็นสีเหลืองทองแบบนี้ก็ตักขึ้นได้เลยค่ะ ค่ะเพียงแค่นี้นะคะก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ปีกไก่ทอดน้ำปลาพร้อมน้ำจิ้มแซ่บนะคะ ทานกับข้าวเหนียวหรือข้าวสวยร้อนๆอร่อยมากๆเลยค่ะ ลองทำกันดูนะคะ
อย่าลืมกดติดตามช่องพี่ขวดพาเที่ยวเพื่อชมคลิปใหม่ๆกันได้นะครับ ขอบคุณครับ